ร้านนี้นะคะ คือร้านZhaoyimingอะค่ะ มันจะเป็นร้านที่เกี่ยวกับขนมอะค่ะ ซึ่งZhaoyimingอะจะเป็นร้านที่เขาขายขนมอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วเขาก็ขยายทั่วประเทศจีนแบบเยอะมาก ซื้อไปฝาก
แต่มันก็แพงอยู่นะไม่ได้ถูกนะ มันชั่งน้ำหนัก
การตลาดมันดีนะZhaoyimingอะ
ตรงข้ามอย่างเงี้ย เปิดแข่งกันอะเปิดแข่งกัน
Zhaoyiming เหรอ
ใช่ อันเนี้ย
คืออยากรู้ว่ามันแพงอะ
มันไม่ได้แพง แต่ว่ามันหมายถึงว่า มันก็คือ คือมันไม่ได้ถูกหมายถึงว่าพอเราซื้ออะ
เออ
มันเอาไปชั่งน้ำหนักเว้ย เอาไปชั่งน้ำหนักอีกทีนึงแต่สมมติซื้ออันเนี้ย
เออ
ซื้อซื้อไปราคาเท่ากันมันก็ชั่ง แต่มันก็ไม่ได้ถูกอะ
แล้วมันเวทยังไงอะ
เออไงมันก็เอามาชั่งมันแยกกัน
อ๋อมันมันก็จะแยกประเภทใช่ไหม
แยกกันใช่
คืออุตสาหกรรมขนมในจีนนะคะเขาว่าเริ่มเติบโต แล้วก็แบรนด์เนี้ยเขาก็เลยมาเริ่มจับทางเปิดขยายหลายสาขาในทั่วประเทศจีนเลยอะค่ะ เขาก็สามารถทำให้คนจีนอะซื้อแฟรนไชส์แล้วก็ขยายด้วยเมื่อกี้ที่เพื่อนเมย์บอกอะค่ะ คือเขาอะเหมือนเปิดขายดีมากจนแบบสองฝั่งเปิดแข่งกันเหมือนเซเว่นบ้านเราเลยอะค่ะ ขนมก็คือแบบมีทุกรูปแบบทุกสิ่งอย่างนะคะ มามุงมาม่านมนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมีหมดเลยในร้าน เมย์ว่าเมย์รีบหยิบดีกว่าเขารอเมย์แบบซื้อของอ่ะ เกรงใจอ่ะ แต่ก็อยากซื้อ ลองหยิบอะไรแบบแปลกๆที่ดูน่าอร่อยไปกินที่เมืองไทยดีกว่า ไอ้ขนมพวกนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าล่าเถียวนะคะ มันก็จะเป็นแป้งแล้วก็มันก็จะใส่พวกแบบซอสหม่าล่า รสชาติก็แบบน่าจะพอเดาได้ว่าประมาณไหน อย่างแบบมะพร้าวของบ้านเราเองนะคะ คือเขาก็สามารถทำเองได้เหมือนกันนะคะตรงนี้ ไม่ซื้อค่ะ อันนี้เดี๋ยวเมย์ไปกินของไทยเราดีกว่า รวมไปถึงพวกขนมแบบห่อเล็กๆแบบนี้นะคะ คือกินกินง่ายๆ ซื้อง่ายๆ ขายคล่องนะคะ คือเขาก็ทำออกมาทุกรูปแบบเลยอ่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจมากๆ แล้วก็กลุ่มพวกนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มพวกแบบพวกขาไก่พวกอะไรพวกนี้แต่ว่ามีกินไม่เป็นตีนไก่ซิลแบบนี้นะคะ พวกนี้เมย์กินไม่เป็นอ่ะ แล้วก็กลัวด้วย อันนี้ก็จะเป็นขนมแบบพวกสากลนะคะ เออมันดูน่ากินไปหมดเลยอ่ะ อยากซื้อ อันนี้มอลโอวัลตินมอลนะคะ น่าซื้อไปลองเหมือนกัน ไปกับไทย อันนี้เป็นบราวนี่ไปกับไทย แล้วอันนี้น่าจะทำเป็นแบบชิปะฮอย อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกขนมปังนะคะ รวมไปถึงโยเกิร์ต ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโยเกิร์ตเว้ยเพื่อนเมย์บอกแต่ว่ามันเป็นโยเกิร์ตที่ไม่ได้อยู่ในตู้แช่ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าคนจีนอ่ะเขาไม่ชอบกินของเย็นเนาะเขาทำกรรมวิธียังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าโยเกิร์ตเขาไม่ต้องอยู่ในตู้แช่ก็กินได้ อันนี้อยากซื้อเลยอ่ะ มันเป็นภาษาไทยเขียนว่าปลาหมึกเผา มันเป็นรสชาติของคนไทยแน่ๆเลยอ่ะ แล้วคนจีนเป็นคนทำอยากซื้อไปลองเนาะก็ไปลองค่ะกับไทย ไปสองอันเลย อันนี้ก็คือเพลงZhaoyimingนะคะ มันเป็นเพลงของร้านนี้นะคะ เหมือนแบบดองกี้อ่ะร้องกล่อมร้องกล่อมให้คนซื้ออะไรอย่างเงี้ย น่ารักเนาะ ของจีนเขาพัฒนาไปแบบไวมากๆ อันนี้ก็กำลังจะต่อแถวจ่ายเงินนะคะ ตอนนี้มันดึกแล้วพนักงานจ่ายเงินน่าจะเหลือแค่คนเดียว เพิ่มและเพิ่มอีกหนึ่งคน บอกเลยว่าระบบในการคำนวณเขาเก่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าของเขาว่าเขาเป็นการชั่งกิโล แล้วทีเนี้ยสินค้าแต่ละประเภทราคาไม่เท่ากันนะคะ เขาจะใช้ระบบในการคำนวณสินค้าและแต่ละประเภทแยกออกจากกันนะคะ แล้วก็คำนวณเป็นราคาออกมาให้เราค่ะ